เรื่องย่อละคร ใจขังเจ้า ในดินแดนสมมุติ เมืองอโยธยา เรื่องราวของพันแสง เด็กกำพร้าผู้เข้าสู่เส้นทางศาสตร์มืด เพื่อแก้แค้นแถนสีนิน ฆาตกรผู้พรากครอบครัวของเขา โดยแลกมากับมนต์อวิชชา อาคมต้องห้ามที่ห้ามมีความรักเด็ดขาด มิฉะนั้นจะย้อนกลับมาทำลายผู้ใช้ สิบแปด ปีต่อมา พันแสงเติบโตเป็นขุนแสงผลาญ ขุนนางหนุ่มผู้เก่งกล้าด้านการรบ แต่กลับตกเป็นเป้าหมายของอำนาจมืด นำโดยหลวงบวรทัตและหมื่นวรชัย ผู้หวังทำลายเขา โชคชะตานำพาให้เขาได้พบกับชวาลา หญิงสาวที่หลบหนีการกดขี่ของพี่ชายตัวเอง และบังเอิญเข้ามาอยู่ท่ามกลางแผนการและศึกชิงอำนาจ จนพันแสงต้องแต่งงานกับเธอเพื่อปกป้องชื่อเสียง แต่หารู้ไม่ว่าหัวใจเขากำลังจะถูกขังโดยผู้หญิงคนนี้ ความรักที่ไม่ควรมีเริ่มก่อตัว ท่ามกลางการไล่ล่าของอาคมต้องห้าม กับการก่อกบฏที่กำลังประทุขึ้นในอโยธยา เขาจะเลือกรัก หรือเลือกหน้าที่
เตรียมพบกับความเข้มข้นของความรักต้องห้าม มนต์ดำต้องสาป และภารกิจเพื่อแผ่นดิน ใจขังเจ้า ละครฟอร์มยักษ์จาก Good Feeling ทุกคืนวันพุธพฤหัสทางช่อง สาม